สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำท่าบริหารนะครับเกี่ยวกับนิ้วล็อก นิ้วล็อกเนี่ยนะครับก็จะเป็นได้ทุกนิ้วเลย ส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นกันบริเวณนิ้วโป้งนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะครับ บางคนก็ล็อกทั้ง4ทั้ง5นิ้วเลยก็มี หรือบางคนก็ล็อกนิ้วโป้งอย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้กิจกรรมทำอะไรบ้าง เช่นบางคนเขียนเยอะก็จะนิ้วชี้นิ้วโป้งล็อก อาการล็อกก็คืออาการปวดบริเวณโคนนิ้วโป้งบริเวณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา แล้วก็โคนนิ้วชี้บริเวณนี้ โคนนิ้วกลาง นิ้วนางนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอยู่ที่ 3 นิ้วนี้ <coughs> วิธีการนะครับบริหารนะครับ เราจะต้องทำให้ soft tissue บริเวณนี้ก็คือ นิ้วบริเวณนี้ครับ เรานิ่มลง เราก็จะนวดบริเวณกล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้ นะครับ กล้ามเนื้อบริเวณนิ้วโป้ง นวด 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 ไม่ต้องแรงนะครับ นวดเบาๆ นวด พอนวดเสร็จแล้วเราเริ่มดัดนะครับ <coughs> ดัด เข้า บางคนอาจจะเจ็บนิดนึง ถ้าดัดเข้ามาบางคนก็จะเจ็บด้านในนี้นิดนึงนะครับ หรือเจ็บด้านนอกตรงนี้ ถ้าเป็นมาก <coughs> ถ้าเป็นมากๆนะครับ บางคนเจ็บถึงบริเวณนี่เลยนะครับ ต้นแขน ทางด้านนิ้วโป้ง มาจนถึงข้อศอกเลย ถ้าเราเจ็บมาถึงตรงนี้เราสามารถนวดได้นะครับ นวด นวดให้รู้สึกผ่อนคลาย สังเกตไหมครับ เวลาเราบีบบริเวณเส้นตรงนี้ มือของเราอาจจะงอเข้ามา ก็คือเส้นเอ็นพวกนี้แหละ แล้วก็ต้องได้รับการคลายด้วย นะครับ พอเราดัดเสร็จ เราต้องกางออก กางแล้วเราก็ดัด เราก็ยืดกล้ามเนื้อบริเวณนี้ ที่เป็นกล้ามเนื้อฝ่ามืออย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยืด นี่เนาะ เหยียดแขนให้ตึงๆ พอแขนตึงๆ แล้วเราก็จะรู้สึกโอ้โห ตึงถึงตรงนี้เลย ถึงตรงบริเวณเส้นเอ็นที่มันรั้งไว้ถึงนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ ยืดให้หมดทุก direction เลย ทำอย่างนี้นะครับ ทำบ่อยๆ อาการที่เรามีปัญหาครับ มันอาจจะเกิดจาก เราใช้งานมันนะเยอะเกินไปจนมันอักเสบนะครับ พอมันอักเสบแล้ว เราจะทำยังไงให้หายอักเสบได้ ก็จะมีประคบ <coughs> ความเย็นนะครับ ให้หายอักเสบก่อนก็ได้ แต่พอ ตอนที่เราอักเสบอยู่ครับ จริงๆก็ไม่ควรที่จะนวดหรือว่าคลึงบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นเส้นเอ็นที่ลอดบริเวณตรงช่อง ที่เวลาเราขยับ ข้อมือข้อนิ้วอย่างเงี้ยครับ แล้วมันทำให้ มีอาการเสียดสีกันบริเวณของเอ็นตรงนี้ทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาเราต้องพัก แล้วก็ประคบเย็นได้เนาะ พอเราหายอักเสบแล้ว เราค่อยมานวดเบาๆ แล้วก็ค่อยมาดัดกลางออก แล้วก็หุบเข้า เนาะ กางออก แล้วก็หุบเข้า แล้วก็ดัดบริเวณตรง นี้เนาะทำสองข้างเลยก็ได้ครับคนไหนที่ไม่เป็นก็ทำป้องกันไว้ก่อนเลย นะครับ นี้เนาะ ทำค้างไว้ประมาณ 5-10 วินาทีนะครับ ทำบ่อยๆได้เลยเนาะวันหนึ่งทำได้หลายรอบหรือจนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันโอเคแล้วดีขึ้นมันรู้สึกเอ้ยผ่อนคลายหายตึงเนาะ เราทำไปเลย นะครับ ทำได้บ่อยๆเน้นทำบ่อยๆแต่ไม่เน้นทำนานเนาะพวกนี้ มันเป็นการเหมือนแบบ บริหารร่างกายอย่างหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ ถ้าเราหายคลายแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายเขาหน่อยเนาะทำแบบนี้ กำนิ้วมือเข้าใช้นิ้วชี้นะครับ กับนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ กด นิ้วโป้ง ดัดนิ้วโป้งลงแล้วก็แบออกแล้วก็กำเอานิ้วโป้งไว้ข้างนอก นะครับทำสลับกัน1 2 3 4 5โอเคเสร็จแล้วเราได้อย่างนี้แล้วเราก็นวดบริเวณฝ่ามือนะครับ นวดบริเวณฝ่ามือ บางคนนะครับเขาก็จะรู้สึกแบบโอ้โหปวดเมื่อยล้ามากเลยทำงานนะครับทั้งทำการเกษตรก็ดีแม่บ้านก็ดีออฟฟิศ ก็ดีนะครับขับรถก็ดี นะ พนักงาน ทำงานออฟฟิศก็เป็นได้ใครก็เป็นได้นักกายภาพบำบัดก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ทำเนาะ ทำยืดกล้ามเนื้อเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับวิธีการดูแล เกี่ยวกับ นิ้วล็อกนะครับเบื้องต้นถ้ามันมีอาการอักเสบมากครับ เราจะต้องประคบเย็นไปก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งมานวดมากดมาดัดนะครับเพราะว่าการที่เรายิ่งนวดยิ่งกดยิ่งดัดเขาอะครับการที่มันอักเสบอยู่อะมันจะยิ่งทำให้มีเลือดไปกองบริเวณนั้นมากขึ้นแล้วมันก็จะมีกระบวนการการอักเสบแล้วทำให้เราปวดมากขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งไปขยับแล้วก็งดกิจกรรมหรือว่างานที่เราทำแล้วก็เจ็บอะครับเพราะว่าอันนั้นคือต้นเหตุสาเหตุจริงๆที่เราเป็นนะครับ การทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเองเราต้องรู้ตัวเองนะครับว่าตัวเองเป็นอะไร ตัวเองทำอะไรแล้วเป็นนะครับมันถึงจะทำให้เราหายด้วยตัวเองได้แต่ถ้ายังไงถ้าไม่หายแล้วนะครับสามารถปรึกษาทางกายภาพหรือปรึกษาเราได้ทางคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเราจะตอบเป็นคลิปถ้าเราสามารถตอบเป็นคลิปได้เราจะตอบเป็นคลิปเป็นรายบุคคลให้เลยได้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ